การจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายดำเนินการจัดทำแผนบริหารจัดการขยะมูลฝอยของจังหวัดกาญจนบุรีได้แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการขยะมูลฝอยของฐานุการ จัดทำร่างแผนเพื่อเสนอคณะกรรมการจัดขยะมูลฝอยตกค้าง สะสมในสถานที่กำจัด โดยเน้นการลดและคัดแยกขยะหรือทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด สาม วางระเบียบ แปดสิบเจ็ด พรรษาในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ
ครับกราบเรียนท่าน องค์การบริหารส่วนตำบลหลายๆท่านท่านนายกเทศมนตรี เป็นกิจกรรมตามรถแมพนะครับ เที่ยว นะครับแต่ก็ก็ไม่ได้จำเป็นเฉพาะที่เกาะสมุยเป็นแน่เราเป็นการเปิดตัวโครงการดีเดย์ ขับเคลื่อนการจัดการโลกได้ติดตามข่าวได้ทำอะไรในหลายเรื่องโดยเฉพาะท่านผู้บริหารท้อง นะครับ ที่ โลกเรื่องที่ ไม่ง่ายแบบที่คิด นะครับว่าเอาไปทิ้งที่การชาวบ้าน ชาวบ้านก็อยู่ตรงตรงนั้นการจัดการขยะ ทั้งประเทศเยอรมันแล้วก็ทั้งครับทำให้ครบระบบทำให้อะไร แล้วก็มาขยะ แบบทันสมัยแบบเยอรมันแบบอะไรเนี่ยปกติ นะครับจนมาหลังๆนี่มาดูกัน ขยะแล้วนะ ก็กินนมในนมที่มีถ้าเปลือกขวดก็ใส่กล่องหนึ่ง นะฮะขยะ แต่ในเรื่องสำคัญที่สุดที่มันจะต้องช่วยกันก็คือสารเคมีก็มีวิธีการออกไป จนถึงขยะนี่ครับที่ทางท่านผอ.สิ่งแวดล้อมท่านจะได้ดำเนินการ ผมก็จะมันเยอะประมาณนั้นตัวสารพิษตัวอันตราย ในกาญจนบุรี ส่วนราชการท่าน นายก แยกเสร็จแล้วไปเทรวมใหม่
นี่เอาของใหม่มาทั้งนั้นเลยนะ